สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารัก นี่คืองู Black King Snake หรือ Mexican Black King Snake เป็นงูที่ มีสีดำสนิททั้งตัว ถึงขั้นดำไปยังลูกตาและลิ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับ ในสายตาคนทั่วไปแล้ว มันช่างดูน่ากลัวและน่าเกรงขามมาก แถบสีเกล็ดที่ดูเป็นเงาสวยงาม เป็นที่น่าหลงไหลสำหรับ ท่านที่ชอบเลี้ยงงูอย่างมากเลยก็ว่าได้ สีดำสนิทนี้ดูดุดันออกไปทางน่ากลัว แต่ที่จริงมันกลับเป็นงูที่มีนิสัยไม่ดุร้าย ออกจะเรียบง่ายและเลี้ยงง่าย กินเก่ง อาหารส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกหนู แต่มันก็เป็นงูที่สามารถกินงูด้วยกันนั่นไงครับ ของชอบไปเลยทีเดียวเชียว ฟ้าบปุ๊บโอ้โหเป็นไงฮะ มันเป็นงูที่มีข้อดีคือมันสามารถกินเหยื่อที่ตายแล้วได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก สำหรับผู้ที่ชอบเลี้ยง การให้เหยื่อที่ตายแล้วนอกจากจะง่ายสำหรับผู้เลี้ยงแล้วยังปลอดภัย ต่อเจ้า แบล็ก คิงสเน็ค ตัวนี้ด้วย เห็นไหมครับ แม่คนเลี้ยงก็ป้อนให้อย่างดีเลยทีเดียวเชียว ส่วนใหญ่แล้วมันมีลำตัวไม่ใหญ่มากนัก ความยาวเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตร มีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโก แต่ในปัจจุบันนั้น ในประเทศไทยก็สามารถเพาะพันธุ์ได้ และทำให้ราคาก็ไม่แพงมาก และเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ แต่การที่จะเลี้ยงงูชนิดนี้ผู้เลี้ยงก็ต้องดูแลและทราบข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะได้ดูแลอย่างถูกวิธี เพราะว่านอกจากความสวยงามที่เห็นแบบนี้ ถ้าเลี้ยงและดูแลไม่ถูกวิธีแล้วก็จะเกิดโรค และ ทำให้มันไม่สวยงามอย่างที่คิด ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยทีเดียวเชียว อ่ะเฮ้ย <laughs> มันเป็นงูที่ สามารถกินงูชนิดอื่นเป็นอาหารได้ ของชอบเลยก็ว่าได้นี่ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่มันก็สามารถเอาชนะ งูพิษ แล้วก็ กินเป็นเหยื่อได้ กลืนเร็วมาก สภาพที่เราเห็นนี้เป็นการดูแลอย่างดีจากผู้เลี้ยง การให้อาหาร ที่เหมาะเจาะเหมาะสมทำให้มันมีรูปร่างผิวพรรณที่ มันวาวสวยงาม มันกลืนเหยื่ออย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่นาที เจ้างูตัวที่โดนกินก็จะถูกกลืนไปทั้งตัว เห็นไหมครับ สำหรับมือใหม่แล้วงูชนิดนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะเลือกซื้อมาเลี้ยง แต่ท่านต้องศึกษาให้ดี
เข้าใจไหมจ๊ะ เฮ้ย <laughs>
นี่ คือคู่ปรับ ของมัน เจ้างูตระกูลไวเปอร์ตัวนี้หรือที่เราคุ้นตา ก็คืองูหางกระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้งอ่ะเฮ้ย
งูหางกระดิ่งนี้พบอยู่ทั่วไปในทะเลทราย นอกจาก มัน จะเป็นเจ้าของพื้นที่บนทะเลทรายแล้ว มันยังเป็นเหยื่อ อันโอชะของเจ้า คิงสเน็ค อีกด้วย
งานนี้ต้องมีการตายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะ <laughs>
งูหางกระดิ่งนั้นเป็นงูจำพวกหนึ่งที่อยู่ในตระกูลของวงงูแมวเซาหรือไวเปอรีเอส จัดอยู่ในสองสกุลคือโครทรัสและซิสทรัส มี ภาษาที่ใช้เรียกมากมาย ภาษากรีกก็ลากศัพท์แปลว่าดนตรีที่มีสัญญาณมาจากหางมัน เจ้าแบล็คคิงสเน็ค ตัวนี้ ก็ อยู่บนพื้นที่เดียวกัน งูหางกระดิ่งมีลักษณะเด่นคือเกล็ดที่ปลายหางที่เป็นสารประกอบคอราติน เป็นอวัยวะที่สามารถทำให้เกิดเสียงได้ ดูสิครับเมื่อเผชิญหน้ากันแล้ว งูหางกระดิ่งที่มีพิษ กับเจ้าแบล็คคิงสเน็คตัวนี้ ทำท่าทำทางมองตากัน มอง เฮ้ย มา เฮ้ย จ้อง เฮ้ย ยังไง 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 มอง แล้วยังไง มองทำไม
มองหน้ามันหาเรื่องอ่ะเฮ้ยว่าไงอี เรียบร้อย รัดแน่นๆรัดแน่นๆ
ในตระกูล คิงสเน็ค นี้พวกมัน ไม่มีพิษแต่มันใช้กล้ามเนื้อที่แข็งแรง ในการรัดเหยื่อ แล้วก็ทำให้เหยื่อตาย ร่างกายของมันถูกออกแบบมาให้มีการต้านพิษของงูชนิดอื่น ซึ่งมันคือวัฏจักร ของธรรมชาติ สำหรับในธรรมชาติแล้วภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นแบบปกติอย่างมาก เจ้าแบล็กคิงสเน็ค
ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะจ๊ะอ่ะเฮ้ย <laughs>